สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ เด้อโครงการค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวครับพี่น้องไร่ละพัน ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ครับ อันนี้เป็นของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลนี่จากเพจสำนักงานธกสจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเฮาก็เลยเอามาเว้าให้พี่ให้น้องฟังเด้อครับเด้อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมก็คือหลังหกทุ่มของวันที่ สิบสาม นี่แหละครับนี่คลิปนี้ขึ้นวันที่ สิบสาม สี่โมงแลงกว่าๆนะครับ หลังสิบหลังหกทุ่มสิบสามธันวาคมนี่ตีหนึ่งตีสองไปเนี่ยเขาก็นับเป็นวันที่สิบสี่แหละครับอ่าจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องสิได้เงินไร่ละพันครัวเรือนละบ่เกินยี่สิบไร่ก็มีวันที่สิบสี่นะครับสาขากาฬสินธุ์ครับสิมีการโอนเด้อธกสสาขากาฬสินธุ์สิมีการโอนไร่ละพันสาขาอำเภอสมเด็จครับพี่น้องทางสี่แยกเนาะรอรับเงินครับวันที่สิบสี่ไปเบิกไปถอนได้ไร่ละพันนะครับอำเภอสมเด็จนะครับ สาขากุชินารายณ์อำเภอบัวขาวเนาะสาขาหนองกรุงศรีอันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะครับ วันต่อไปครับ สิบห้า ธันวาคม สาขาคำม่วง สาขากำมะลาไสยสาขาเขาวง สาขาห้วยเมฆเด้อครับ วันที่ สิบหก ธันวาคม สาขาโคกศรีสาขาทาคันโท สาขาหน้าคู่ สาขาสหัสขันธ์และก็สาขาห้วยเพิง สิบเจ็ด ธันวาคม สาขาคล้องชัย สาขาหน้ามน สาขายางตลาดครับ สาขาสงเปือยและก็สาขาสามชัยครับ นี่แหละครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นี่ธกสในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์สาขาต่างๆก็สิโอนตามวันที่ที่เฮาอ่านให้พี่ให้น้องทางกาฬสินธุ์ฟังนี่เด้อครับรอรับเงินครับไร่ละพันครัวเรือนละบ่เกินยี่สิบไร่ สองหมื่น บาทครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ